มื้อนี้อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะคุณชายของบ้านก็คืออยากปลูกผักอยากปลูกต้นไม้ มาฮอดปุ๊บไอ้ตอนนี้ก็ถามราคาแต่ละอันเนาะว่าอันนี้อันเท่าใดอันนี้ยังเท่าใดเนาะเพิ่นก็คิดไล่ไปคิดไล่มาต๊อกก็ถามแล้วถามอีกเนาะว่าแน่ใจว่าสิปลูกแน่ใจว่าเพิ่นว่าแน่ใจเพิ่นจะไปให้แม่บ้านปลูกให้อีกอย่างแม่บ้านอยู่ห้องเช่าหั่นเนาะเพิ่นก็อยากได้อันมักนาวอันชนิดแบบว่าเอาไปใส่แจ่วของอินโดนะซึ่งต๊อกเองก็บ่ฮู้เนาะว่ามันมักนาวอีหยังแต่มันเป็นหน่วยน้อยๆแบบนี้หั่นนะร้านทำอิฐที่ไปหั่นบ่ได้ซื้อเด้อทุกคนราคาแพงเนาะไอ้ตอนนี้ได้เลาะซอกร้านใหม่แล้วก็ได้ราคาที่แบบพอฟังได้ก็เลยซื้อไปหลายอย่างเลยเนาะทั้งต้นหมากนาวแล้วก็ต้นหมากนาวชนิดน้อยๆแล้วก็ยังมีอันใบขี้หูดแล้วก็หอมลาบอีหยังก็ซื้อไปพร้อมเนาะทุกคนมีหอมลาบไข่ได้เจนนิเฟอร์ก็คือมักลิ้นผมตัวเองลิ้นแบบนี้เนี่ยลิ้นตลอดเลยแล้วต๊อกก็ซื้อดอกไม้ไปหน่อยนึงเนาะไปไว้ให้แม่บ้านปลูกคือเก่านั่นแหละแล้วก็มาฮอดห้องเช่าเนาะอันนี้จะเป็นห้องเช่าของปูปูเดี๋ยวนี้หันมีคนเช่าเต็มเลยแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ว่ามีรถจอดเป็นโกดังนะอันนั้นก็เป็นของพ่อปูแบบห้องเช่าพ่อปูก็คล้ายๆแบบหอพักแหละส่วนหลายจะเป็นนักเรียนมาอยู่เนาะแล้วก็รับแต่เฉพาะผู้หญิงเนาะผู้ชายบ่ได้รับและก็มีเวลาปิดพร้อมเนาะคือ 10 โมงกลางคืนจะปิดประตูล็อกประตูแล้วเนาะไผจะเข้าก็คือเข้ายากแล้วเนาะเข้าบ่ได้แล้วต๊อกก็ให้แม่บ้านเนาะปลูกผักอีตูใบกะเพราอิหยังให้แล้วก็ใบโหระพาอีกเนาะแล้วก็แม่บ้านก็ปลูกอันหมากเพชรอีหยังเองพร้อมเนาะแต่มันยังบ่ทันเป็นหมากเทื่อก็เอาไว้ให้อยู่นี่เนาะให้แม่บ้านปลูกกลับมาบ้านก็คือต๊อกจะมาเฮ็ดกินให้ไอ้ตอนนี้เนาะแต่ว่าไอ้ตอนนี้ให้กับเจนนิเฟอร์หันนอนแล้วเนาะนอนตอนสวยนอนพักผ่อนส่วนคนอื่นๆอยู่บ้านก็คือนอนตอนสวยคือกันแต่มีต๊อกนี่แหละบ่ได้นอนเนาะมาแต่งกินให้ทุกคนอีกอย่างเมื่อกี้หันบ่ได้กินข้าวสวยทำเนาะทุกคนพากันมีแต่ไปกินไอศครีมหน่อยนึงแล้วก็กลับบ้านไอ้ตอนนี้ก็น่าจะแม่นเมื่อยเนาะแล้วก็พากันสองคนพ่อลูกเพิ่นก็นอนอยู่ห้องนอนเนาะต๊อกเห็นหลับแบบนั้นแล้วต๊อกก็เลยแบบว่ามาแต่งกินหาเนาะแบบว่าตื่นมาจึงจะได้กินข้าวเลยและเมนูมื้อนี้ที่ต๊อกจะเฮ็ดก็คือเมนูต้มเค็มเนาะซึ่งว่าเป็นเมนูที่ว่าทั้งพ่อปูทั้งแบบไอ้ตอนนี้ทั้งอาทั้งอีหยังก็แบบมักกินขนาดเนาะและอีกอย่างหมูแบบเป็นหมูสามชั้นอีกเนาะราคามันก็แบบค่อนข้างสูงแม่นบ่หมูอยู่เมืองแบบว่าประเทศอินโดนีเซียแบบนี้นะก็จะนั่นแหละก็บ่ค่อยได้กินบ่ค่อยได้กินก็คือแบบว่าบ่ค่อยจะมีขายทั่วไปหั้นนะคือแบบตั้งแต่ต๊อกเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านนี่ก็คือเมนูหมูนี่จัดตลอดเลยต๊อกก็เอาไข่ลงไปต้มเนาะแต่เสียดายมีหน่วยนึงหั้นนะมันแตกแล้วต๊อกก็ต้มไข่บ่ดนเนาะต้มประมาณ 7-8 นาทีนี่แหละแล้วก็ออกมาขึ้นพักไว้อยู่น้ำเย็นเนาะปะไว้แบบนี้ก่อนและเมนูต้มเค็มมื้อนี้ก็จะใส่อันเต้าหู้พร้อมเนาะต๊อกคันจะเอาเต้าหู้ลงไปทอดก่อนน้ำมันร้อนๆแล้วก็เต้าหู้ลงไปทำอิดก็ไปฟ้าวคนมันเทื่อเนาะเฮ็ดให้แบบว่ามันเซ็ตโตอีหยังก่อนแล้วจังคนต๊อกบ่ฮู้ว่าคนอื่นจะเป็นคือต๊อกบ่เนาะคือแบบสมัยแต่กี้เนาะคันได้กินต้มเค็มแม่เฮ็ดให้หั้นนะคือแบบดีใจดีใจเด้ทุกคนแบบมันแซ่บแฮงเนาะไข่แบบว่าต้มเค็มหั้นนะส่วนเต้าหู้ที่ต๊อกทอดเนาะก็ได้ประมาณนี้แล้วทุกคนแล้วก็ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้บาดนี้ก็มาตำฮักผักหอมป้อมกระเทียมเนาะแล้วก็พริกไทยบ่มีพริกไทยเม็ดก็เลยใส่พริกไทยผงไปแทนแล้วก็ตำๆที่จริงสูตรอาหารแต่ละคนก็มีหลายอย่างเนาะแตกต่างกันไปต๊อกก็สะดวกเฮ็ดแบบนี้แต่ถ้าแม่นไผมีคำแนะนำว่าใส่อีหยังตื่มไปอีกมันแซ่บหั้นนะก็แนะนำกันได้เนาะเพื่อต๊อกจะได้เฮ็ดตามต๊อกก็เอาสามเกลอนี่เนาะไปผัดให้มันหอมก่อนผัดให้มันหอมแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวเนาะหรือมันไผจะใส่น้ำตาลทรายธรรมดาเลยก็ได้แต่ว่าต๊อกหันอยากใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงเนาะ แล้วก็เคี่ยวแบบเคี่ยวจนมันเป็นน้ำตาลเป็นสีเข้มขึ้นหั้นนะ แต่ก็ระวังย้านมันไหม้นำเนาะ ใช้ไฟกลางอ่อน เมนูนี้นะต๊อกเคยเฮ็ดให้ครอบครัวกินกันหลายเทื่อเนาะ ทุกครั้งที่ต๊อกเฮ็ดน่ะนะ พ่อปู่จะมักมาเบิ่ง มาเบิ่ง แล้วก็บอกว่า ต๊อกใส่น้ำตาลอันนี้แม่ ใส่อันนั้นแม่แซ่บ ใส่อันนี้แม่แซ่บ บอกตลอดเนาะ จนต๊อกบอกพ่อปู่ว่า พ่อปู่มาเฮ็ดให้กินบ่ ซี้นะ ลาวก็หัวขึ้นมาเนาะ ลาวน่าจะฮู้โต คือแบบต๊อกหั้นเคยไปเฮ็ดอยู่บ้านพ่อปู่ตอนที่ว่าต๊อกถือพา แบบใกล้จะเกิดน้องเจนนิเฟอร์แหละ แล้วพ่อปู่หั้นอยากกินเนาะ ก็เลยไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่น อยากกินบอกต๊อกไปเฮ็ด แต่ว่าบอกต๊อกใส่นั่น บอกต๊อกใส่นี่ ต๊อกก็เลยบอกว่าเฮ็ดเองเลยบ่พ่อปู่ แบบนี้หั้นนะ แล้วต๊อกก็แบบว่าเคี่ยวน้ำตาลมาได้ประมาณนี้ ใส่สามเกลออีหยังแล้ว ผัดให้หอมอีหยังเนาะ ต๊อกก็ใส่หมูสามชั้นลงไป หมูสามชั้นที่ต๊อกใส่ไปหั้นนะ เกือบๆ 1 กิโลเนาะ มื้อนี้บ่ได้ฮอด 1 กิโล เพราะว่ามื้อก่อนหั้นต๊อกใส่ไปหน่อยนึง นี่ก็ผัดหมูไปก่อนเนาะ ผัดไปผัดมาแหละก็ใช้ไฟอ่อนเนาะ อย่าฟ้าวใช้ไฟแฮง เพราะตอนนี้ต๊อกก็ลุ้นคือกัน เพราะต๊อกก็ย้านแบบว่ามันไหม้เนาะ น้ำตาลมันไหม้แล้วมันจะขม แล้วเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปเนาะ เติมใส่แบบว่าให้มันท่วมหมูนั่นแหละ และหลังจากที่น้ำฟดเนาะ ก็ตักฟอดฟองอีหยังต่างๆ ออกมา แล้วต๊อกก็มาเปลี่ยนใส่หม้อต้มเนาะ เพราะว่าหม้อกระทะนี่ต๊อกบ่มีอันฝาปิดหั้นนะ ก็เลยแบบว่ามันจะตุ๋นอันซี้นหมูให้มันเปื่อยยาก เปลี่ยนหม้อแล้ว แล้วก็เอาฝามาปิดไว้เนาะ รอถ้าแบบว่าหมูมันเปื่อยดีๆ ระหว่างนี้ก็จะมาล้างถ้วยล้างบ่วงล้างหม้อต่างๆ เนาะ แล้วก็มื้อนี้หั้นใส่ถุงมือพร้อม เพราะว่ามือหั้นบ่ไหวแล้ว มันแห้งแฮงเนาะ เพราะว่าล้างถ้วยอีหยังตลอดหั้น ล้างจาน ถึงว่าไอ้ตอนนี้จะช่วยอยู่เนาะบางครั้ง แต่ก็ตอนเฮ็ดไปก็ล้างไป ก็มีตัวเองล้างแน่หยังหั้นนะ สำหรับคนอินโดนีเซียก็คือกินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลักเนาะ จะบ่ค่อยกินข้าวเหนียว ถ้าแม่นข้าวเหนียวเขาเจ้าจะไปเฮ็ดของหวานกิน สีสันของต้มเค็มต๊อกก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ต๊อกหั้นบ่ได้ใส่อันซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวานอีหยังหั้นนะ บ่ได้ใส่เลย แบบว่าหมูก็เริ่มเปื่อยเนาะ ต๊อกก็เลยใส่เต้าหู้ลงไปเนาะ เต้าหู้ที่ต๊อกทอดไว้เมื่อกี้หั้นแหละ ใส่ลงไป แล้วก็เอาฝาหม้อนี่เนาะ ปิดไว้คือเก่า ไอ้ตอนนี้ก็คือตื่นมาแล้วเนาะกับเจนนิเฟอร์ แต่ว่าไอ้ตอนนี้หั้นคาล้างขวดนมของเจนนิเฟอร์อยู่ ต๊อกก็เลยมาเอาเจนนิเฟอร์ แล้วก็แต่งกินไปพร้อม มื้อนี้ต้มเค็มต๊อกก็จะเฮ็ดแจ่วส้มหรือว่าแจ่วซีฟู้ดอีหยังกินนำเนาะ เพราะว่ามันจะให้มันตัดรสหวานเลี่ยนๆ หน่อยนึง เฮ็ดได้ถ้วยน้อยประมาณนี้เลย แล้วก็มาเบิ่งต้มเค็มเนาะ ก็ต้มได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็ได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นต๊อกก็จะปิดไฟ ปิดไฟแล้ว แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป แบบว่าต๊อกมีความบ่อยากให้ไข่ไก่มันสุกหลายหั้นนะ แบบทางในมันอยากให้มันมีไข่แดงแบบบ่สุกแน่นเกินไปเนาะ ต๊อกก็เลยปิดไฟแล้วก็แช่ไว้แบบนั้น ทำอิดต๊อกก็ว่าจะเฮ็ดเมนูเดียวง่ายๆ แล้วเลยเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์ก็อยากพักผ่อน บ่อยากเฮ็ดหยังหั้นนะ แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่ามันบ่แล้วเนาะ ต๊อกก็เลยจะมาคั่วอันมันฝรั่ง ต๊อกหั้นก็ขูดเป็นเส้นประมาณนี้แล้วเนาะ แล้วก็เอามาล้างน้ำ ล้างประมาณ 2 ถึง 3 รอบเลยเนาะ เพราะว่ามันแบบคล้ายๆ มีคือแป้งหั้นนะ มันจะเป็นขุ่นๆ เนาะ ก็ล้างโดนหน่อยนึง
我饿了。
ก็ย่างมาเบิ่งเนาะว่าหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วเนาะ ต๊อกก็เคี่ยวเร่งมือเฮ็ดของกินเนาะ เพราะว่าข้าวสวยลาวก็ยังบ่ทันได้กินหั้นนะ บ่ไปกินแต่ไอศกรีมเนาะ แล้วก็นอน ตื่นมาก็หิวข้าว ต๊อกก็เอากระเทียมแล้วก็หมากเผ็ดเนาะไปคั่วในน้ำมัน คั่วแล้วอะพอแบบว่ามันมีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่อันมันฝรั่งลงไปเนาะ ที่จริงมันฝรั่งน่ะ มันไผจะไปต้มก่อนก็ได้เด้อ แต่ว่าต๊อกหั้นบ่ต้มเนาะ แล้วก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสหอย ผงปรุงรส เกลือ น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเนาะ สามสี่อย่างประมาณนี้แหละ หรือว่าไผจะใส่ซีอิ๊วนำก็ได้ แล้วก็มีหลายคนถามเนาะว่าต๊อกบ่กินแป้งนัวหวา ต๊อกก็กินแป้งนัวอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านคันแต่งกินให้ครอบครัว หรือว่าแต่งกินให้ตัวเองกิน ก็จะบ่ใส่แป้งนัวเลยเนาะ แต่ว่าถ้าไปกินข้างนอกมันก็มีแป้งนัวอยู่แล้วแม่นบ่ ก็กินได้เนาะ แต่ว่าถ้าแต่งกินเองก็คือบ่ใส่แป้งนัว แล้วก็อยู่ประเทศอินโดนีเซียก็มีแป้งนัวขายคือกันเนาะ มีทั่วไปเลย คนอยู่นี่ก็กินปกติ และนี่ก็คือหน้าตาของเมนูต้มเค็มต๊อกเนาะ เสียดายที่ว่าเอาไข่ลงไปแช่บ่โดนเนาะ แป๊บเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละก็เอาออกมาเนาะ ธรรมดาต้องแช่โดนกว่านี้ แล้วเราก็เอาข้าวเอาหยังต่างๆ อาหารต่างๆเนาะ มาเสิร์ฟไว้อยู่โต๊ะคือเก่า ไอ้ตอนนี้ก็มา พ่อปู่ก็มานำอีกเนาะ เจนนิเฟอร์ก็เป็นเด็กที่ว่ามื้อหนึ่งเปลี่ยนเครื่องหลายฮอบขนาดเนาะ เพราะว่าหลิ้นตามใจ หลิ้นเปื้อนแน่ หลิ้นสะอาดแน่เนาะ แล้วแต่เลย ต๊อกก็ปล่อยตามใจตลอด ข้าวคาบนี้ก็ถือว่าเป็นคาบสวยของไอ้ตอนนี้ แล้วก็ของคาบสวยของต๊อกเนาะ แต่ว่าพ่อปู่หั้นต๊อกบ่ฮู้ว่าเป็นคาบใดของลาวเนาะ แต่ว่าเวลาที่พวกเฮากินข้าวนะก็คือตอนประมาณ 4 โมง 4 โมงแลง เพราะเมื่อวานนี้ต๊อกแต่งกินแต่ตอนเช้าเนาะ ตอนแลงหั้นต๊อกบ่ได้แต่งกิน ต๊อกออกไปกินข้าวกับไอ้ตอนนี้สำหรับมื้อวานเนาะ ก็เลยบ่ได้มีคลิปมื้อวานตอนแลงมาฝากทุกคน พ่อปู่ก็ถามไอ้ตอนนี้เนาะว่าเป็นหยังต๊อกคือบ่แต่งกินตอนแลง ไอ้ตอนนี้ตอบว่าเมื่อยเนาะ ต๊อกเมื่อย แล้วพ่อปู่ก็ถามไอ้ตอนนี้ว่าไปเฮ็ดหยังคือเมื่อย ต๊อกเฮ็ดอีหยังเมื่อย ต๊อกก็ได้ยินแต่ส่ำนั้น แล้วต๊อกก็บ่ได้ถามอีหยังต่อเนาะ ต๊อกได้ยินคือไอ้ตอนนี้มาเล่าสู่ฟังเนาะ คือต๊อกบ่ได้ยินจากปากพ่อปู่ตรงๆ เจนนิเฟอร์น้อยก็คือพ่อเพิ่นเนาะ เอานมให้กินเรียบร้อยเนาะ ก็เลยบ่ได้กินข้าวแลง บ่ได้กินข้าวสวยนำกัน ก็เลยกินหมากไม้แทน กินหมากเกี้ยง แต่ว่ากินไปกินมาก็เริ่มเอาหมากเกี้ยงอีหยังถิ่มเนาะ รู้สึกแบบว่าน่าจะแม่นอิ่มเนาะ แต่ว่าอยากหลิ้นหั้นนะ ต๊อกก็เลยไปอุ้มเอาเจนนิเฟอร์ก่อน เพราะว่าเจนนิเฟอร์หั้นมีโยนหมากเกี้ยงเข้าหม้อ แบบว่าของกินอีหยังแน่เนาะ ต๊อกก็เลยแบบเคี่ยวอุ้มเจนนิเฟอร์ออกไปนอก แล้วก็ตั้งกล้องถ่ายแบบนี้ ถ่ายทุกคนกินอยู่แบบนี้เนาะ แล้วใดๆก็คือตอนนี้เติมข้าวอีกฮอบสองเนาะ
แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ
如果你说不好吃会怎么样？
会不好。
<laughs> 会不好，有什么不好？
有人生气。
我现在逼你吃饭吗？
可是如果不好吃，不可能我加啊，所以真的很好吃这个。
你加第几个？第二。这个是第二次吃饭。 จานที่สอง
จานที่สอง
จาน
จาน
ที่
ที่สอง
ที่สอง เวลานี้ก็คือกินข้าวสวยเนาะทุกคน 4 โมงปลาย ต๊อกกับไอ้ตอนนี้ก็คือใช้ภาษาจีนในการลมกันเป็นหลักเนาะ ส่วนภาษาอื่นก็คือภาษาอินโด แล้วก็ต่อมาก็คือภาษาลาวเนาะ ภาษาที่